ใครที่กำลังตามหาพูลวิลล่าในพัทยาแบบบ้านชั้นเดียวบ้างคะทุกคน วันนี้อันพามาเที่ยวนะ Private Luxury Pool Villa ค่ะ อยู่ใกล้ท่าเรือยอช Ocean Marina ชายหาดนาจอมเทียน พิกัดห้วยใหญ่ แค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน หัวใจนะคะ บ้านหลังนี้จะมีสระว่ายน้ำอารมณ์ private pool ให้แบบนี้เป็นการส่วนตัวเลย และดีไซน์ของบ้านก็เป็นสีขาวละมุนนะคะ ห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวเนี่ยจะมองมาเห็นสระว่ายน้ำส่วนตัวให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็จะรู้สึกว่าบ้านเนี่ยกว้างขวางมากๆ ขนาดบ้านนะคะมีถึง 2 ห้องนอนด้วยกัน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวนะคะ และสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้ทุกคน ใครนะคะที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยประมาณ 110 ตารางเมตรนะคะ บนที่ดิน 47 ตารางวา และมีงบไม่เกิน 6 ล้านบาท บ้านหลังนี้ตอบโจทย์ เดิมทีราคาถึง 6.9 ล้านบาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นเพราะเป็นยูนิตสุดท้ายของ